สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการแชร์ไฟล์ระหว่างเครื่อง Mac กับเครื่อง Mac โดยใช้ AFP นะครับผมดีครับ 1 คลิกที่รูป Apple แล้วก็ System Preference จากนั้นคลิกที่ Sharing แล้วก็เปิดติ๊กถูกที่ File and Sharing นะครับ ครับ แล้วก็คลิกที่ Option เลือกที่ Share File and Folder using AFP นะครับ จากนั้นกด Done เราจะแชร์ไฟล์ที่อยู่บน Desktop นะครับ ชื่อไฟล์ Test Sharing นะครับ คลิก Add จากนั้นเลือกโฟลเดอร์นั้นครับ แล้วก็ Add เข้าไป ครับ นี่คือ User ทั้งหมดที่จะสามารถเข้าได้ ให้เราลบ User ที่ไม่ต้องการออกไป จากนี้เรา back กลับมาที่หน้า System Preference แล้วก็เลือก User เราจะมาทำการสร้าง User ใหม่เพื่อสำหรับใช้สำหรับล็อกอินการแชร์ไฟล์นะครับ เราจะไม่ให้มาใช้ User ของเราครับ เลือกที่ Sharing Only ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ต้องเลือกที่ Sharing Only ถ้าเลือกเป็น User จะสามารถทำให้มองเห็นโฟลเดอร์ข้างในของ User นั้นได้ ถ้าเลือกเป็น Sharing Only จะสามารถมองได้แต่โฟลเดอร์ที่เราสั่งให้แชร์เท่านั้น User Test นะครับ ใส่ password เข้าไป จากนั้นคลิก Create User ครับ แล้วก็ back กลับไป เข้าไปที่ Sharing เหมือนเดิม และคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพิ่ม User Test เข้าไป ตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้ Write only Dropbox คือเขียนเฉพาะใน Dropbox แล้วก็ Read only สามารถอ่านได้อย่างเดียว แล้วก็ Read and Write สามารถอ่านและเขียนได้ครับ เลือกอันนี้ครับ จากนั้นเราก็มาทดลอง Connect โดยเครื่องอื่นนะครับ ครับ นี่เป็นเครื่อง Mac อีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งผมรีโมทเข้ามา สามารถเลือกที่ Go จากนั้น Connect to Server พิมพ์ AFP :// 10.9.2.191 จะเป็น IP ของเครื่องเมื่อกี้นะครับ จะสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ AFP ://10.9.2.191 เป็น IP ของเครื่องที่ผมใช้แชร์ไฟล์ครับ นี่เครื่องหนึ่ง พอเราพิมพ์อันนี้เสร็จแล้วเราก็กด connect ให้ ใช้ User Test แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป จากนั้นกด Connect ครับ เราก็จะเห็นได้โฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ เราจะสามารถเขียนโฟลเดอร์ ครับ ทั้งเขียนทั้งลบเราจะสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ จากนั้นเรากลับมาดูที่เครื่องที่เราแชร์ไฟล์ ครับ มีไฟล์อยู่ ที่เครื่องนู้นเขียนนะครับ เราก็จะสามารถเขียนเพิ่มและแชร์ไฟล์ระหว่าง2เครื่องนี้ได้ครับผม ครับ ระหว่างการแชร์ไฟล์ AFP ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ